ขอแนะนำ Mactec ปี 2025 ก้าวสำคัญสู่อนาคตขององค์การออกแบบและสมรรถนะของรถยนต์ ยานยนต์รุ่นนี้ได้ยกระดับนิยามขององค์การขับขี่ที่เต็มไปด้วยสไตล์ ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความหรูหราและพลังอย่างลงตัว เพียงแค่มองก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่าง Mactec มาพร้อมกับรูปทรงที่เพรียวลมล้ำสมัยไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมและเส้นสายที่ถูกออกแบบอย่างแม่นยำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดแรงต้านอากาศและสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านหน้าของ Mactec ปี 2025 โดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่ดุดัน ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดที่บางเฉียบผสานกับตัวถังอย่างไร้รอยต่อระบบไฟอัจฉริยะสามารถปรับตามสภาพแวดล้อมได้อัตโนมัติ ให้ความสว่างสูงสุดโดยไม่รบกวนผู้ขับขี่คนอื่น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลื่นไหลไปจนถึงกระจกบังลมหน้า สร้างเส้นสายที่ต่อเนื่องและสื่อถึงสมรรถนะขั้นสูง เมื่อมองไปยังด้านหลังการออกแบบที่ล้ำยุคยังคงต่อเนื่อง แถบไฟเลดแบบไดนามิกพาดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ ส่องสว่างอย่างมีเอกลักษณ์ไฟท้ายโดดเด่นและจดจำได้ทันทีท่อไอเสียคู่และกันชนหลังถูกออกแบบให้ดุดันแต่ยังคงความหรูหราในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Mactec ปี 2025 คุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราระดับพรีเมียม เหมือนอยู่ในเลานอสุดหรูเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงดีไซน์ตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายสูงสุด พร้อมด้วยไฟตกแต่งภายในแบบ ambient light ที่เปลี่ยนตามอารมณ์และสไตล์การขับขี่ หลังคากระจกพาโนรามาให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาเต็มที่ เสริมความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร แผงหน้าปัดมาพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ผสานกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ อินเทอร์เฟซถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ตอบสนองรวดเร็ว และสามารถปรับแต่งได้ตามความชอบของผู้ขับ ไม่ว่าจะนำทางควบคุมอุณหภูมิหรือฟังเพลงทุกอย่างสามารถสั่งการได้เพียงปลายนิ้วหรือด้วยเสียง ด้านสมรรถนะ Mactec ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานพลังแรงกับความประหยัดอย่างชาญฉลาด การเร่งความเร็วทำได้อย่างฉับไว ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนอย่างแม่นยำ ทำให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางโค้ง คุณสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสไตล์ ตั้งแต่โหมดประหยัดพลังงานไปจนถึงโหมดสปอร์ต ระบบความปลอดภัยก็ถูกพัฒนาให้ล้ำหน้า ด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบกล้องมองรอบคัน และระบบเบรกฉุกเฉินตัวรถยังสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับ เพื่อปรับแต่งระบบต่างๆ ให้เหมาะสมที่สุด ด้วยดีไซน์ล้ำอนาคตภายในที่หรูหราเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่น่าตื่นเต้น Mactec ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่มันคือคำประกาศถึงอนาคตไม่ว่าคุณจะจอดหน้าบริษัทหรือขับบนทางหลวง รถคันนี้จะทำให้ทุกสายตาต้องหันมามอง นี่แหละคืออนาคตขององค์การขับขี่นี่คือ Mactec ปี 2025